ท่านนายกสภามหาวิทยาลัย กรรมการสภามหาวิทยาลัย คณาจารย์และผู้บริหารมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ รวมทั้งผู้ที่รับปริญญาดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิตและบัณฑิตทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยได้เสนอชื่อผมให้เข้ารับปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตด้านวิชาการ และขอแสดงความยินดีร่วมกับพวกท่านด้วยนะครับ การที่มหาวิทยาลัยให้ผมมาแสดงสุนทรพจน์คนแรกในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งหลายท่านก็ปิดหน้าปากหมดเลยเนี่ยนะ ซึ่งผมเข้าใจว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น สิบเก้า และรุ่น ยี่สิบ นะก็สอดคล้องกับโควิด สิบเก้า ผมมีความรู้สึกตื่นเต้นมากแม้ว่าผมจะเป็นคนกล่าวปฐมนิเทศปัจฉิมนิเทศมา สามสิบ กว่าปี แต่ว่าวันนี้มีคนฟังมากกว่าทุกครั้ง หลายท่านคงไม่ทราบว่าการที่ผมมายืนให้สุรพจน์กับท่านเนี่ย ผมเป็นคนอำเภอเบตง จังหวัดยะลา ซึ่งผมก็จะว่าในที่นี้มีหลายท่านเป็นคนปากใต้ ผมเป็นเด็กบ้านนอกที่ได้เรียนหนังสือ แล้วก็เข้าเรียนที่กรุงเทพมหานคร ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความผิดหวังและความสมหวัง ความสำเร็จหน้าที่การในวันนี้ไม่ได้เกิดจากดวงหรือโชคช่วย แต่เกิดจากความตั้งใจหาความรู้ ทำงานหนัก อดทนกับความผิดหวัง มีความรักในหน้าที่การงาน พร้อมที่จะใช้โอกาสเหล่านี้สร้างอนาคต ความสำเร็จที่ว่านี้ หลายท่านคงนึกว่า Baker McKenzie ขายขนมปังไม่ใช่นะครับ Baker McKenzie เป็นสำนักงานกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีทนาย สองร้อยห้าสิบ คน พนักงาน สองร้อยห้าสิบ คน รวม ห้าร้อย คนนะครับ การเป็นประธานสำนักงานกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์พิเศษจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือตำแหน่งอื่นๆอีกมากมายที่ผมทำ ความจริงแล้วไม่ใช่เครื่องวัดความสำเร็จ และไม่ควรจะเป็นเครื่องความสำเร็จ เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นหัวโขน อย่างที่เขากล่าวบอกว่ามีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทา สิ่งที่ควรจะวัดความสำเร็จของเราและของผม ก็คือว่าเราได้ทำอะไรให้กับส่วนรวมบ้าง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ประสบการณ์ของผมกว่า สี่สิบ ปี ผมเชื่อว่าวันนี้ผมอาจจะพูดยาวไปหน่อยหนึ่ง หวังว่าท่านจะได้นำความรู้หรือแนวคิดของผมไปคิดวิเคราะห์ในการดำรงชีวิตของท่าน อนาคตของท่านจะต้องได้เจอกับสิ่งที่เรียกว่า disruption หรือการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างใหญ่หลวง ทั้งที่ดีและร้าย ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาการเมือง ปัญหาโรคระบาดที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องท้าทายอย่างยิ่ง หวังว่าข้อคิด สิบ ประการที่ผมจะให้ท่านในวันนี้ จะเป็นสิ่งที่ท่านนำไปคิดวางแผน และสร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตท่านอยู่รอด ผมขอเริ่มต้นด้วยข้อหนึ่ง ท่านจงเป็นนักอ่านเพื่อพัฒนาความรู้ ผู้ที่ใฝ่ความรู้เท่านั้นที่จะอยู่รอดและอยู่ในความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ท่านจะต้องพัฒนาตนเองตลอดเวลา การสร้างความรู้นั้น ผมมีหนังสือแนะนำที่สำคัญยิ่ง ซึ่งผมแนะนำให้หลายคนอ่านและเขาเปลี่ยนชีวิตคือ วิชาปัญญาปัญญาวิชาชีวิต ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า How You Measure Your Life โดย มิสเตอร์ Clayton Christensen Professor มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเพิ่งเสียชีวิตลง หนังสือเล่มนี้แปลโดยคุณพิญโย ไตรสุริยธรรมา ประเด็นที่ผมนำมาพูดในวันนี้ ผมส่วนหนึ่งนำมาจากหนังสือเล่มนี้ แนวคิดสำคัญเรื่องความรู้ก็คือว่า ในหนังสือเล่มนี้กล่าวบอกว่า การหยุดตัวเองไว้ที่ความรู้เก่า ประสบการณ์เก่า โดยไม่แสวงหาความรู้ใหม่ ประสบการณ์ใหม่ เป็นหนทางอันเรียบง่ายที่จะเดินเข้าสู่หายนะในเบื้องหน้า ความที่ผมเป็นนักอ่านตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้ การที่ผมก้าวมาถึงจุดนี้ได้ ผมต้องบอกว่าเพราะการอ่านของผมนี่เองที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จ ปัจจุบันผมยังต้องอ่านอยู่ เพราะฉะนั้นพวกท่านกรุณาใช้เวลาแทนที่จะส่งไลน์เฉยๆ เข้าไปใน Google เข้าไปในต่างๆ นานาเพื่อหาความรู้ได้ตลอดชีวิต แต่อย่าเชื่อ fake news นะครับ ข้อที่สอง ท่านจะต้องรักในงานที่ทำหรือว่า passion และทำงานให้ดีที่สุด การที่เราได้รับมอบหมายในงาน เราจะต้องทำให้ดีที่สุดและทำสติกำลัง อีกข้อละครับ ความสำเร็จของผมก็เกิดจากการที่ผมค้นหาตัวตนเจอเมื่อเรียนกฎหมาย แล้วว่าอ๋อนี่คืออาชีพของเรา นี่คืองานของเรานะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องรีบค้นหาตัวตน และหาความรักในวิชาชีพให้เร็วที่สุด สตีฟ จ็อบส์ได้กล่าวไว้ว่า หนทางหนึ่งเดียวสู่ความสุขใจจริง คือได้ทำในสิ่งที่เราเชื่อว่ายิ่งใหญ่ หนทางหนึ่งเดียวสู่การสร้างงานยิ่งใหญ่ คือความรักปักใจในงานนั้น ถ้ายังไม่พบจงค้นต่อไปอย่าถอดใจ คุณจะได้รู้หมดจิตหมดใจเมื่อคุณได้พบมัน ข้อที่สาม จงอย่ายอมแพ้และท้อถอย ทุกคนต้องประสบความผิดหวัง ความไม่สมหวัง อย่าได้ท้อแท้หรือท้อถอย ต้องอดทนแก้ไขอย่างมีสติ ชีวิตผมผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านผิดหวังทั้งการสอบ การทำงาน ผมอาจจะท้อแท้ แต่ผมไม่เคยท้อถอย ในโลกนี้พวกท่านจะต้องเจอความผิดหวังแน่นอน อยู่ที่ว่าท่านจะรับมาได้แค่ไหน วินสตันเชอร์ชิลเคยกล่าวไว้ในนักเรียนแฮโร่ตอนสงครามโลกว่า จงอย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ อย่ายอม อย่ายอม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสำคัญหรือเรื่องเล็กน้อย เรื่องใหญ่หรือเรื่องขี้ผง อย่ายอมแพ้ยกเว้นต่อสำนึกในศักดิ์ศรีและความรับผิดชอบชั่วดี ข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะครับ เดี๋ยวเขาจัดไม่ถูกแล้วตอนนี้ กำหนดเป้าหมายในชีวิต และวัดความสำเร็จของชีวิต การวัดความสำเร็จของชีวิต ไม่ใช่วัดด้วยชื่อเสียงอำนาจและเงินทอง แต่ควรวัดว่าเราได้ทำหน้าที่ดีที่สุดและทำอะไรเพื่อส่วนรวม การกำหนดเป้าหมายในชีวิตเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะถ้าเราไม่กำหนดเป้าหมายเราจะไม่สามารถก้าวไปถึงความสำเร็จได้ ข้อที่ห้า จงเป็นผู้รู้จักการให้ การให้สิ่งเล็กๆน้อยๆต้องให้ในวันนี้ การให้ไม่ได้หมายความว่าต้องให้เงินทอง ให้ความคิด เริ่มให้แต่วันนี้ เชื่อผมเถอะครับว่าการให้ยิ่งท่านให้มากเท่าใด ท่านจะยิ่งได้รับผลตอบแทนมากกว่านั้นเป็นเท่าทวีคูณ การให้ให้ด้วยใจอยากที่ให้อย่างแท้จริง จงแก้ปัญหาด้วยสติและความรู้ อาชีพนักกฎหมายของผมต้องแก้ปัญหาเสมอ แต่ถ้าไม่มีความรู้แก้ปัญหาไม่ได้ เราจะแก้ปัญหาในสังคมในบ้านเมืองเราอย่างไร เราจะช่วยสามจังหวัดภาคใต้ของเราให้หลุดพ้นกับดักนี้อย่างไร พวกท่านเป็นคนท้องถิ่นควรจะช่วยกันคิด ข้อที่เจ็ด จงยึดหลักการที่ถูกต้อง มีคนกล่าวบอกว่าการรักษาความดีร้อยครั้ง ง่ายกว่าการรักษาความดีเก้าสิบเก้าครั้งหมายความว่าอย่างไร เราต้องยึดหลักการและต้องไม่มีข้อยกเว้น ในสิ่งที่ไม่ชอบไม่ควร อย่าบอกว่าแค่นี้ครั้งเดียวเองมีข้อยกเว้น เพราะถ้าท่านก้าว เริ่มทำผิดครั้งเดียว ความผิดครั้งที่สองที่สามก็ตามมา เราเห็นหลายคนต้องเข้าไปอยู่ในคุกถูกลงโทษจากสังคม เพราะฉะนั้นขอให้ยึดความถูกต้องไว้ ข้อที่แปด ที่สำคัญมาก เป็นบัณฑิตถ้าไม่มีคุณธรรม ไม่มีความกตัญญูคงยาก ที่จะอยู่ในสังคม ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของความดี ความสำเร็จของท่านที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นจากท่านคนเดียวแต่เกิดจากกัลยาณมิตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์และเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น ท่านจะต้อง ตอบแทนคิดถึงบุคคลเหล่านี้ในเวลาอันควร ข้อที่เก้าสำคัญมาก จงแสวงหาความสุขที่ถูกต้อง ความสุขที่ถูกต้องไม่ได้หมายถึงการมีอำนาจ ไม่ได้หมายถึงความร่ำรวย ไม่ได้หมายถึงความมีชื่อเสียง ความสุขที่ถูกต้องก็คือ รักในงาน รักครอบครัวเราใช้เวลากับคนอื่นเยอะมากเราใช้เวลากับครอบครัวเราบ้างหรือไม่ พอใจในสิ่งที่เราทำหาความสุขเล็กน้อยๆอย่ามัวใช้เวลาเล่นไลน์กันอย่างเดียว ข้อสุดท้าย ของ ข้อคิดก็คือว่า ให้รู้จักวางแผนการเงินและการลงทุน เราจะมีสังคมคนสูงวัยหนี้ครัวเรือนมากมาย คนหนุ่มคนสาว จะสร้างฐานะอย่างไรถ้าไม่รู้จักวางแผนการเงินอย่าก่อหนี้ที่ไม่จำเป็น นะครับสิ่งเหล่านี้เราจะต้องประหยัดคิดก่อนใช้ หาวิธีลงทุน ให้งอกเงย ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมคิดว่าท่านจำไม่ได้หรอกสิบข้อที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ย ผมก็จะสรุป ให้ท่านสามข้อใหญ่ๆ ให้ท่านเปลี่ยน เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่เปลี่ยนเดี๋ยวก่อน วันนี้กลับไปลองทำเช็คลิสต์ดูว่าไอ้สิบข้อที่ผมกล่าวมานี้เนี่ย เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่ ข้อที่หนึ่งความรู้ครับความรู้สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบัน ผมพูดไปแล้วว่าการหาความรู้ท่านจะต้องพัฒนา ตนเองตลอดเวลา การจบมหาลัยวันนี้มันแค่เป็นใบปริญญาที่เขาบอกว่าฉันเยาว์ฉันเขาฉันทึ่ง ฉันจึงมาหาความหมาย สุดท้ายให้กระดาษฉันแผ่นเดียว วิทยากรเชียงกูลซึ่งผมอ่านตั้งแต่ผมเริ่มเรียนมหาลัยปีที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าใบปริญญาจะเป็นใบเบิกทางท่านต้องพัฒนาตัวเอง อันที่สอง ความดี สำคัญมาก ถ้าท่านดูหนังเรื่องพาราสิตที่ได้รางวัล มีคำหนึ่งที่ผมดูแล้วผมติดใจมากบอกว่า เราจะต้องเป็นคนรวยก่อนถึงทำความดี หรือเราเป็นคนดีเพราะเรารวยซึ่งไม่ถูกต้องทั้งสิ้น การทำความดีไม่ต้องรอ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆคิดดูว่าวันนี้เราทำความดีให้กับคนใกล้ชิดเราบ้างหรือยัง นะครับเพราะฉะนั้นทำสิ่งที่ดีงามให้สังคมให้ครอบครัวและส่วนรวม ข้อสุดท้าย ความสุข ทุกคนอยากมีความสุข ความมั่งคั่งความร่ำรวยอำนาจไม่ใช่ความสุขครับ ความสุขก็คือว่าเป็นความสุขที่ กับการทำงานความสุขกับครอบครัวความสุขที่เรียบง่ายเหมาะสมพอเพียงกับตัวตนเราและครอบครัว ถ้าเรามีหลักสามข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความดีและความสุข ผมเชื่อว่าจะเป็นแนวทางให้ท่านไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ผมขออำนวยพรให้บัณฑิตทุกท่าน ได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน พร้อมที่จะไปเผชิญความจริงในโลกที่จะมีความแข่งขันที่จะมีความผิดหวังอย่างรุนแรง อย่างเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและไม่ยอมแพ้ขอบพระคุณครับ